เพ่งเจอกันหน้าประตูนะสี่โมงครึ่งเจอกันหน้าประตูมีเวลา1นึ่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวท่านจะได้แบนที่นะครับเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านสเตนสวยมากต้องเห็นค่ะ <c oughs> <c oughs> You this one is village is not very big. Okay? We are here in the square. Okay? This is the main square of the village. This is the city hall. Okay? And คือเด็นไปเดินมรอบเลยไม่เคยมีใครในชีวิตนี้หลุดออกไปได้ไม่เคยมีใครหลงไปอาวีไรท์เนา We are here in the square อ่าตรงนี้เราอยู่ในเราอยู่ในสแควร์ตรงนี้ and w e s So the village is f i n i s h e here we must go that way Okay ตรงนี้คือจุดสุดท้ายแล้วตรงสแควร์นี่นี่คือประตูทางออกของเราเราต้องเดินขึ้นไปด้านโน้นนะครับ <Okay. S 1> แล้วก็เดินกลับออกมาโอเค so each building you see here is a copy replica of a n o t h e r Spanish building in the different regions This is the Spain ตรงนี้คือแผนที่สเปนตึกที่เห็นเนี่ยก๊อปปี้มาจากย่านที่อยู่ของตึกละแวกนั้นในมณฑลอื่นในแคว้นอื่น,น,น More than 100 buildings okay And มากกว่าร้อยตึกฮะ In Spain we have 17 regions. Now we are in the red one, Catalonia. Okay? Dead. Barcelona, the capital of Catalonia. We have all these regions in the peninsula, but as well we have two groups of islands. We have อ่าวันนี้ในทะม a n นอว a อก่ะครับนอกจากตรงนี้แล้วก็ยังมีอีกสเกาะอ,อยู่ในเม d i เ e r r a n e a นีหนึ่งแล้วอยู่ใน a t l a ล t i c หนึ่ง okay. so well m um, let's go for a walk and I explain you different things อ่า <Okay. S 2> ถ้าเกิดใครอยากจะเดินไปด้วยกันก็เดี๋ยวตามเดินมาได้ถ้าไม่องั้นใครอยากแยกแยก้ายถ่ายรูป4โมงคร่เจอตรนี้ครับก็จะเห็นไนระ <the>